ที่บางใช้ 60 เพราะว่ารับแสง จากส่วนหนึ่งที่มันเป็นโดยตรง นะครับ แล้วก็บางก็ใช้สแลนส่วนหนึ่ง ที่เป็น 50% มาซ้อนทับกัน2ครั้ง กลายเป็น 100% สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ นะครับเดี๋ยวบางจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆท่านผู้ชมเห็นข้อต่อนั้นไหม ข้อต่อเห็นไหม นี่คือส่วนที่ว่ามันขาดไปนะครับ ส่วนที่มันขาดคือไม่เพียงพอบางก็เลยซื้อสแลนมาเพิ่มนะครับแล้วก็ใช้เชือกในการยึด มัดยึดติดเข้ากัน ถามว่าตัวนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวบางจะให้คำตอบ ส่วนบนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมส่วนบนส่วนนี้นะครับ 50% นะครับท่านผู้ชม 50% ส่วนข้างล่างท่านผู้ชมครับ ตัวนี้50 ทับ 50 เท่ากับ 100% ถามว่าแสงมันส่องผ่านเข้ามาได้ไหม ได้เหมือนกันครับแต่ที่บางใช้ส่วนนี้เพราะว่า แดดมันจะ ค่อนข้างแรงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่บังกันนะครับนอกจากแดดแล้วเนี่ย บังจะกันลมด้วยนะครับกันลมด้วยเพราะว่าต้นไม้เนี่ยท่านผู้ชม ก้านส้ม เหตุผลที่ต้องยึดเพราะว่าใบมันค่อนข้างยาวแล้วก็ก้านมันออกมายาวมากถ้าหากว่าเราไม่ใช้ไม้ยึด โดนลมแรงๆนะครับมันจะหักได้ เช่นเดียวกันมันก็คือใช้วิธีนี้กัน และข้างบน 50% ก็คือโอเคนะครับผมส่วนที่บางบอก 60% มันเป็นโรงเรือนเก่าของบาง นะครับผมเดี๋ยวบางจะให้ดูคานหลังคาของเก่ากันนะครับ นี่คือโครงหลังคาเก่า นะครับโครงหลังคาเก่า โครงหลังคาเก่า ครับโครงหลังคาเก่าที่บางใช้ณตอนนั้น นี่คือเสาเก่านั่นแหละครับ คือมันโดนแดดแบบจังๆแบบแรงๆมาก มันก็จำเป็นต้องใช้ 60% ในการพรางแสง แต่ถือว่าต้นไม้ต้นนั้นโอเคไหมก็โอเคครับ มาถึงจุดนี้ได้ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ราคามันก็อาจจะแตกต่างกันไปถ้าหากเราซื้อม้วนราคามันก็จะถูกแนะนำซื้อตาม ห้างใหญ่ๆนะครับผม มันไม่สามารถจะพูดได้นะครับ ซื้อตามห้างใหญ่ๆแล้วก็ถ้าหากว่าซื้อจำนวนน้อย สามารถซื้อตามร้านขายปลีกตามร้านอุปกรณ์เกษตรได้นะครับราคามันก็อาจจะต่างกัน ถ้าซื้อม้วนใหญ่นะครับมันจบเลยทีเดียว ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบางคิดว่าจะเคลียร์นะครับเกี่ยวกับการใช้สแลนพรางแสง สำหรับโรงเรือนของบางแต่ที่บางกำลัง อธิบายไปเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าทำไมบางใช้ผ้าใบสีขาว บางให้คำตอบไปแล้วเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบางก็ขอจบข้อมูลมาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวบางจะมาอธิบาย เกี่ยวกับโครงสร้างใช้เสากี่ต้นเหล็กกี่เส้นยังไง งบเท่าไหร่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์